ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกัปตันดั้มซิ่งครับผม มาหลังจากเราเอาน้ำออกจากหลุมแล้วเนาะ
สวัสดีครับ FC
นี่
รออคอคอใด
ระหว่างที่รอนะฮะเจ้าภาพเตรียมของอยู่
สวัสดีครับผม
เราจะทำการย้ายเสานะครับผม
ระหว่างที่รอ
เข้ามารอด้านในเนาะ
พอดีว่าพ่อพี่ไปทำธุระอยู่ใน FC เพราะว่าก่อนที่เราจะยกเสาเอกเนี่ยต้องมีการผูก อะไรนะ
ไฟ
มีพิธีกรรมอยู่ของผูก
มีพิธีอยู่เราจะยกเลยไม่ได้พอดีว่าพ่อพี่เอกไปทำธุระอยู่
เดี๋ยว ยกเสาย้ายตามลุงเนาะเดี๋ยวก็มา
นะครับ เราก็เลยว่าในระหว่างที่รอนะครับพ่อพี่เอกมาทำพิธีเดี๋ยวเราจะ ยกเสาเอาไปแอมตรงฝาหลุมก่อน
โอเค
มันใช่หรือเปล่าผมพูด
ใช่ดิ
ข้างนั้นใช้สายพานเลย
ไปจอเนาะ
เดี๋ยว
ยกเสาไปจออยู่ตรงหลุมเนาะ
ไป
เดี๋ยวผมกับพี่บ่าวก็ได้มาข้างนั้นเพราะว่าข้างนี้มันหนักอะนะ
เอา เดี๋ยว
ผม
โอเคงั้น
ให้พี่นายไปฝั่งนู้นก็ได้
เดี๋ยวผมฝั่งโน้นนะ
ฝั่งนู้นมันเบากว่า
นี่ลุมนี่ลุม
น้อยฝากโทรศัพท์หน่อย
ที่ตัวไหนวะ
น้อย
รู อันนี้เสกนะ เสกเลย นี่เสก ไหนตีนะ
โอเคเอาพร้อมหรือยัง
ใช่นี่เสาพี่เองหมดเลยตรงนี้
นี่สับปีมันเลย
ไป
ตอนยกมันต้องได้ท่ามาตรฐานนะไม่งั้นมันจะปวดหลังสิครับ
เอวนี่เอวตรงนี้
เขาไม่ให้จับนะตรงนั้นอ่ะจับตรงนี้
ไป
1 2 3เอา
จับตรงนี้แหละ ถูกแล้วล่ะ
เอาตัวนี้
โอ้โห ทำไมวันนี้มันหนักจังมันโดนน้ำบ่
ตัวเองเนาะ
อมน้ำอมน้
เอาตัวเองเนาะ ตัวเองก่อนตัวเองเนาะ ตัวเองกลางก่อนเดี๋ยว
เอาขึ้นมา
หมุนเอาขายไว้ เอ๊ะนี่ ไปตรงนี้ไปตรงนี้เอา ขาย เดี๋ยวเอาไปโอเค ตัว
พ่อพี่มาแล้วนะ
แล้วก็
ใช่หรือเปล่า
ใช่ป่ะ
ไม่หนักผิดปกติอยู่นะ
เดี๋ยว นี่ก็ใช่
เมื่อวานไม่ได้หนักแบบนี้
เอ๊ะ
หนักอยู่นะทางนี้
เหรอ
ตรงไรเรายกแบบสูงๆหน่อยนะ
ไม่คาน
เมื่อกี้เหมือนมัน
ไม่คานหรอ คานเป็นไงก็ได้คานเนาะ
จอใหม่บอกหรือว่าเนี่ยตัวนี้มีคาน
นะ นี่ฝั่งนี้
อยู่ด้านนี้เนาะ
นี่ตัวนี้อะไรวะ ปั๊บตัวนี้มุมเลยวะ
ปั๊บ
ปั๊บมันไม่ใช่
ปั๊บเลย
นี่ตัวไหนนี่ นี่ตัวนี้ คานตรงนี้
คานอยู่นี่
นี่ตรงนี้ตรงนี้นี่
ตรงนี้เนาะ
มุมนี้
ปั๊บปั๊บเลยเหรอ
เสียบเลยไหม ไป นี่เอา
ไป เรายกสูงหน่อยนะรอบนี้
เสียบถูกข้างหรือเปล่า
เมื่อกี้มันจะปวดเอว
เอา1 2 3อึ๊บ
ไป ดูทางหลายทางนะ
นี่แบบนี้เลย
ไอ้ยูทูบกัน บอกนะ
เอาดิผมยกสูงเลย
บอกนะ
อย่าปล่อย
เมื่อกี้เขายกต่ำหรือเปล่าเราก็เล่น
ยังไงตรงไหน ตรงนี้บอกจอเลยบอก
ไปเลย โอเคนะ
ต้องช่วยหรือเปล่า
คืออย่างเงี้ย
ต้องช่วยไหม จอทุกหลุมเลยเนาะ
ใช่ เจาะทุกหลุม เห็นไหมตัวนี้
เดี๋ยวเอาเสาลงหลุมนะ FC
ตัวนี้ปั๊บปั๊บ
นี่เนาะนี่ยกมานี่
คาน
นี่
นะ ไหนนี่บ่ ไป
ใช่ป่ะ
เดี๋ยวค่อยพลิกเอา
เฮ้
เดี๋ยวพลิกเอา
ไม่ได้นะมันคนไล่เขาจัดให้เราหน่อยนะ ให้นี่อยู่พ้นนอกไง
เราก็เล็งดูใช่เปล่าตัวนี้
ไปอยู่
เอาตัวนี้อ่ะหันมาอย่างนี้เนาะ ได้อยู่นะไปดูแล้ว
ให้รูกระบอกมันอยู่นอกไง
ว่าไว้ง่ายๆเคยมีประสบการณ์แล้ว
ไป
เฮ้ยตัวนี้ทำไมหนักจังเลย เฮ้ยยากอ่ะ
หนักไปเรื่อยแล้ว
แรงกว่านี้ ทำไมมันหนักจังเลย
เดี๋ยว
ไอ้ยอ
หนักวะ
มันหนักกว่าเดิมเลย
เอา เราสับขาเอง
เนาะ โอ้ข้างนู้นหนักจังเลยข้างนี้เหมือนไม่หนักเลย
เดี๋ยว ไม่เลยนะ เราพูดมาเรา เจ็บคอ
พอใช่ไหม
เฮ้ยตัวนี้
เหมือนมีพลัง
ไปไหนวะ
เหมือนมีใครมานั่งทับอยู่
ก็ ช่องเล็กจะซอยใช่ไหม
ดูคาน เดี๋ยว
เอานี่อะไรจับแบบนี้ก็ได้เออมาคุณกับผมก็ได้
เหรอ จับเลยเหรอ ครับ
ผมอะไรตรงกลางนะ
ตัวไหนลุงนี่เลยลุงนี่ ตรงนี้ลุงนี่
ฮะ
ลุงไหน ให้ดูคานด้วยดูคานหน่อยคานเจาะเหมือนกันนะ
ไม่เหยียบคนเนาะ
มันรูอยู่นี่ป่ะ
นี่คือ นี่ดูกระบอกอ่ะนี่
ครับผม
ดูกระบอกคนไหนบอกอ่ะคนนี้เหรอ นี่เนาะ นี่ก่อน มีรูฟังกระบอกเนาะ
นี่ป่ะไม่ใช่
ไม่ใช่อันนี้คานเขาคานเนี่ยถูกต้องเลย ตอนนี้ฟังข้างล่างว่ะข้างล่างข้างบน
บ่เห็นหูพี่
อ๋อน่าอยู่รูคานเนาะไปโน่น
เจาะ
มันจะเจาะให้มันได้ตามระ
งามงามเนาะ
ใช่
ตัวไหน เข้ากลางมันก็คือเข้านั่น
เอาไม่เอาเลยฟังทางให้นานทุกมุม
ไหน
เออ
คุณมาหันเลย
มาดูกันจังหน่อยนะคะตอนนี้
รู้เขาเจาะพอดีมาทุก
เปียกแฉะฝนตก นะเมื่อคืน
วางไม่นี่เนาะเดี๋ยวพอเราต้องยกเสาอีกตรงนั้นก่อน ได้นะ
ยกได้สี่เสาแล้วนะทุกคนยกไปวางหน้าหลุมเนาะแล้วก็อีกสองเสา
โอเค
กันได้สี่แล้วสี่เสาแล้ว
ตัวนี้ไปไหนไปนู่นบอก ไปนู่นบอก
นะเดี๋ยวเช็คก่อนเช็ครูก่อน
ไปเรายกไปให้ เจาะรูนะทำได้วะ
ไม่เห็นเนาะเห็นหูเนาะนี่ตัวนี้เห็นอยู่
ไหน
ตัวนี้เห็น
เดี๋ยว
รูอยู่นี่
นี่แค่ไหนไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่นี่รูอยู่ข้างนี้
นี่เหรอ นี่
รูอยู่ขอบนี้
คือตอนนี้เราหารูอยู่ใน FC
ข้างนี้หมดเลยรู
เพราะว่าการที่เราจะยกเสาไปเนี่ยมันต้องมีรูแบบโอเคนะ
รูอยู่ข้างนี้
ตัวเลยกระบึ้นที่
ถูกไหม
เออไป
ล้างงั้นเอาเลย
นี่ข้างนะข้างนี่ดูข้างไหมนี่เนาะมีนะมี
นี่ไงคานอยู่นี่
มีสองข้างเนาะโอเค
ครับผม
ถ้าเกิดมันไม่ได้จริงๆเราคงต้องเจาะนะ
ใช่มุมเลยใช่เลยไหนช่วย
FC นะ ผมบอก
ใช่ ดูนี่ นี่ครับผม
อย่าดึงไปยาวเกินมันจะหนัก
เออ
5 4 3
เอาแล้วนี่
ไป
2
อู้
เบาดีเลย
ต่อ เดี๋ยวเลย
อันนี้ไปไหนนี่ตั้งนานแล้ว
โน่นซ้ายโน่น
งาน ยกเสา
โอ้ผมก็
ครับ
อยู่ข้างหน้าตั้งนาน
มาช่วยงาน
ก็นี่เบากว่าอีก
เดี๋ยว
เออเว้ยหน่อย
ดู เดี๋ยว นี่ครับผมก็ย้ายเสาร้อยแล้วรอ
ตัวสุดท้าย
ปู
เดี๋ยวเสาสุดท้ายครับ
สุดท้ายคือไอ้เจ็บ
ไอ้อะไร
เดี๋ยวไป
ไอ้เป็นไรอ่ะ
เพลง
ไอ้เป็นยังคือไอ้เจ็บ
ซ้ายซ้าย ดูจอดูนะ ประมาณเลย
ตัวถึงตัวบ่ถึงก็เอา
คือที่เลอะ
นี่ตัวถึงนี่
มันจะอยู่
หนึ่งสองสามปุ๊บ
เฮ้ย
รอบนี้หนักกว่าเดิม
รอ
เดี๋ยว ไม่ใช่หรอก
ยกปั๊บเลย โอ้โหเหมือนเมื่อกี้นี้แล้ว
โอเคเอาเลยนะ โอ้
โอเค
เรียบร้อยครับ FC
หนักเนาะ
ครบทุก
เราเอาเสาเข้าไปในแบบหมดแล้วเนาะ
เสาแล้ว
โอเคครับ
แบบผังหมดแล้ว
เรียบร้อยนะ FC
เหลือแต่
โอ้ย
เอาฝ้ายเอาอะไรมาผูก
เหนือฟ้ากระจาย
เออ
นะครับใบยอใบอะไร
พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้น
เดี๋ยว
มันเปื้อนจัง
มันไม่ขึ้นทั้งวันเลยผมดูแล้ววันนี้
อย่าพาขึ้นเด้อ
ใช่มันโดนจอบมันก็เลยเปื้อนหน่อย
โอ้ย
นี่งานตะวันตรงนี้
นี่เดี๋ยวขออนุญาตไปล้างมือก่อน
งานงามทำงานโอเคครับผม
ใช่
เหลือแต่
ขอบคุณน้องๆทุกคนขอบคุณลูกพี่ด้วย
เวลานะ
โอเคครับผมไปเรา
เวลา
ครับขอบคุณครับ
กลับเลย
ไป
ขอบคุณครับ
ครับผม
กลับบอกวันนี้
เออกลับแล้ว
ฮะ จะเฝ้า
ถ่ายรูปยัง
เอาเหรอ
เอาจากบะเอาอีกสักช็อต
เหมือนเราจะให้เรากลับแล้ว
เอาอีกสัก
<laughs> นี่โอเค
ก็
เดี๋ยวผมขออนุญาต
ยกเสาแล้วย้ายลงพร้อมยก
ปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะทุกท่าน
โอเค
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
เหรอ